สลัดความทุกข์ออกจากชีวิตแค่หยุดทำสิ่งเหล่านี้ ข้อหนึ่งหยุดใช้เวลากับคนแย่ๆ ถ้าตอนนี้นะคะชีวิตของคุณเนี่ยรายล้อมผู้คนที่เขามีแต่ความคิดด้านลบเขาชอบเออมองโลกในแง่ร้ายเขามีแต่ความทุกข์ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น และชักชวนคุณเนี่ยไปทำสิ่งที่ไม่ดีชีวิตของคุณนะคะจะดิ่งเหวเหมือนเหมือนกันกับพวกเขา คุณเคยได้ยินไหมคะว่าที่ชีวิตของคนเราเนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราคบอยู่ดังนั้น ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้น คุณต้องเปลี่ยนคนที่คุณคบนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ เอาตัวเองไปอยู่รายล้อมผู้คนที่เขามี mindset ในด้านบวก คนที่เขามองโลกในแง่บวก คนที่เขานำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ดีนะคะ และชีวิตของคุณจะเป็นเหมือนคนเหล่านั้น จะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ ข้อสองนะคะ หยุดอิจฉาคนอื่น พลังงานของการอิจฉานะคะ เป็นพลังงานที่ต่ำมากๆ เป็นพลังงานลบ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกอิจฉาคนอื่นเนี่ย คุณได้ส่งสารออกไปจากโลกใบนี้แล้วว่า คุณไม่ต้องการสิ่งนั้น อย่างเช่น คุณอิจฉาเพื่อนคุณว่าเขามีแฟนที่หล่อกว่ารวยกว่า มันเป็นการตอกย้ำว่าคุณไม่ต้องการสิ่งนั้นเหมือนเพื่อนคุณนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นเพื่อนคุณเขามีความสุขเขามีแฟนที่ดี มีความรักที่ดี ให้คุณชื่นชมยินดีกับเพื่อนของคุณ และเมื่อนั้นคุณก็จะได้สิ่งนั้นเหมือนเหมือนกันกับเพื่อนของคุณนะคะ ข้อสามหยุดอาฆาตแค้น การอาฆาตแค้นนะคะ มันเป็นเหมือน ไฟที่เผาไหม้ในใจของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอาฆาตแค้น คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนที่เขานินทาคุณว่าร้ายคุณ ชีวิตของคุณจะไม่มีความสุขนะคะ ดังนั้นคุณควรที่จะให้อภัยคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณนะคะ และใจคุณจะปลดปล่อยจากการเป็นอิสระทั้งปวง ใจคุณจะมีแต่ความสุข ข้อสี่นะคะ หยุดแคร์ว่าคนอื่นจะคิดถึงคุณยังไงนะคะ การที่เราคอยแคร์คนอื่นว่า เอ้ย ฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ คนจะมองฉันไม่ดีนะ มันทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความสุข และไม่ก้าวไปไหนมาไหนสักที ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณอย่าไปแคร์นะคะ ว่าคนอื่นจะคิดถึงคุณยังไง พูดถึงคุณยังไงนะคะ และนี่ก็คือวิธีการนะคะ ที่เราจะมีความสุขแค่หยุดทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะสลัดความทุกข์ออกไปจากชีวิตของเราได้ ลองทำดูนะคะ